นายเสรี หอมกระแจะ เกิดเมื่อวันพุธที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่ตำบลบางม้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายเสรีหอมกระแจะ เป็นบุตรของนายเยื้อนหอมกระแจะ กับนางทองย้อยหอมกระแจะ มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เป็นบุตรลำดับที่หก นายเสรีเป็นคนพูดน้อย มีความสุภาพเรียบร้อย อัธยาศัยดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และมีความเพียรพยายามอยู่เสมอ ทั้งยังเป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งในด้านการปลูกต้นไม้ การตัดแต่งสวน การทาสีที่มีความประณีต และอื่นๆ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และความสามารถที่กว้างขวาง จึงผ่านการคัดเลือกให้เข้ารับราชการในตำแหน่งพนักงานสถานที่ โรงเรียนวัดดอกไม้ สำนักงานเขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร ในวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตลอดเวลาที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนวัดดอกไม้ นายเสรีมีความรับผิดชอบในการทำงาน มีความขยันหมั่นเพียร และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เสมอมา โดยเฉพาะการปลูกและการตัดแต่งกิ่งไม้ ด้วยความที่เป็นคนใจเย็น บวกกับความมีวิริยะอุตสาหะ จึงทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ทั้งไม้ดอก ไม้ผล และพืชผักสวนครัว ทำให้สภาพภูมิทัศน์ในโรงเรียนงดงามน่ามอง ซึ่งมักจะได้รับคำชื่นชมจากบุคลากรทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนอยู่เสมอ นายเสรีเป็นคนอยู่ง่าย กินง่าย มีน้ำใจต่อผู้ร่วมงาน โดยมักจะให้ความช่วยเหลือและแบ่งปันพืชผักที่ปลูกไว้ให้กับบุคลากรในโรงเรียน รวมถึงบุคลากรภายนอกที่เข้ามาเยี่ยมเยือนโรงเรียน ก็มักจะได้รับผักปลอดสารพิษของนายเสรีติดมือกลับไปด้วยเสมอ ด้วยเพราะเป็นผู้ที่มีความอบอ้อมอารี และมีคติประจำใจ คือ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ของนายเสรี รวมถึงคุณธรรมต่างๆ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น จึงทำให้นายเสรีหอมกระแจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน และเป็นที่รักที่ชื่นชมของผู้ร่วมงาน ตราบจนวันเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบสาม ปี หก เดือน สิบสี่ วัน